หงเชี่ยตังหึงบากเตกแช่กุงหงเชี่ยนำหึงหวยเตกแช่กุงหงเชี่ยตรงเอียงโทเตกแช่กุงหงเชี่ยไซหึงกิมเตกแช่กุงหงเชี่ยปักหึงจุยเตกแช่กุงหงเชี่ยเตกเตกเสียจูฮุกเสียงจุงเฮียเมียงเกาเสียงตีเอกวางไตเทียงจุงสื่อเนียมเต็งทั่วหมวกเกียความไตปุ๋ยซิมเทียงไตกาหวยโจเจเชียคอแอเกียวเตเสียงสังแสเจียงเสียงจื้อกาปูหลีเตเตกปุกหลีซิมเทียงเมงอุยแสชูแสกุยติงสีกูอูจูหิงช้างผูกขี่ผูกมวยผูกคำผูกบวงผูกเกี่ยวผูกไตถึงสีบ่อมวยบ่อสีสูงเสียงไห้บ่อสีหุยส่งเยอะเสียซิมโกโผเจเจงอุยซิงช่วยหวยตอเปียผูกยางใจผูกจีแก่ผูกงอเจมอยู่จื้อตีหวยเจแก่เจงเสียที่เสียเตียนเทียงกาไข่ตีเที่ยวห้องหวยจริงซิมกว้างที่กวางแย่สีอังเลงยีเจงเทียงเจียงยีเหี่ยวกีเฮงจีเซ็งบ่อมวยจีเหี่ยวจีเจงเต้าหวยเสียงลี่เทียมคำจีเลงนำมอไตชื่อไตกุยหกมอไตตีเตเตเสียจีเสียงโกหกเหยียงกว้างไตเทียงจง เฮียเมียงเกาเสียงตี กว้างไตเทียงจงสื่อเนียมติงท่อหมวกยากว้างไตกุยซิงเทียงไตกาหวยโจเจชาคอแอเกียวเจเสียงสังแสเจงเสียงเจอกาปุกลีเตเตปุกลีซิมเทียงเมงอุยแสชูเสกุยจิงสีกูอูจูเหงช้างปุกขี่ปุกมวยปุกคำปุกวางปุกเกี่ยวปุกไกถึงสีบ่อมวยบ่อสีสูงเสียงไห้บ่อสีกุยสงเยาเสียซิมโกโผเจเจงอุยซิงช่วยหวยต่อเปียปุกยางใจปุกจิงแอปุกงอเทียมอยู่จื้อตีหวยจีแก่เจงเสียตีเสียเตียงเทียงขาไข่ตีเทียงหัวหวยจริงซิมกว้างที่บวงแก่สีอังเลงยีเจียงเทียงเจียงยีเหี่ยวจิตเก่งจีเสียงบ่มวยจีเหี่ยวจีเจงเต้าหวยเสียงลี่เทียงกำจีเลงนำโมไตชื่อไตอุยหกมอไตตีเตเตเสียจีเสียงโกหงเอกกว้างไตเทียงจง อย่าเมียงเกาเสียงตีเงกว้างไตเทียงจงสื่อเนียมเต็งทั่วหมวกยาบวงไตปุ๋ยเซมเทียงไกกาหวยโจเจเชียคอแอเกียวเจเสียงสังแสเสียงเสียงเจอกาปุลีเตเตปุกลีเซมเทียงเมงอุยแสชูเสกุยจริงสีกูอูจูเหงช้างปุกขี่ปุกมวยปุกคำปุกวางปุกเกี่ยวปุกไตติงสีบ่มวยบ่สีส่งเสียงไห้บ่สีหุยส่งเย้าเสียซิมโกโผเจเจงอุยซิงจุยหวยตอเปียปุกยางใจมุกจีแอบปุกงอเทียมโยเจอจีหวยจีเทียเจงเสียตีเสียเตียงเทียขันไทยตีเทียงห่วงหวยจริงสิงกวางจีกวางแกสีอังเลงยีเจงเทียงเจียงยีเหี่ยวยีเพงจีเซ็งบ่มวยจีเหนียวจีเจงเต้าหวยเสียงลี่เทียงกำจีเลงนำโมไตชื่อไตอุยหกมอไตตีเต็กเต็กเสียจีเสียงโกหงเเอกวังไต่เทียงจุง นะโมไต่ชื่อไต่กุยหกหม้อไต่ตีเต็กเต็กเสียงจีเสียงโกหกเอกวังไต่เทียงจุงนะโมไต่ชื่อไต่กุยหกหม้อไต่ตีเต็กเต็กเสียงจีเสียงโกหกเอกวังไต่เทียงจุงเอกวังไต่เทียงจุงมีที่ความเกียงกุงตรงเทียงตัวเสียเย่เต็กเต็กเก่าเจอวันอีซื้อกาเตียงโพไวอีสีตังตังเต็กเต็กหลังโทตังเทียงเทียงตึงหัวนะโมเต็กเต็กเสียจูฮุกเสียงจูงนะโมเต็กเต็กเสียจูฮุกเสียงจูงนะโมเต็กเต็กเสียจูฮุกเสียงจูง